สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับเรามาดูผลออกนะครับฮานอยฮานอยก็ ใครนำแต้มรวมนะครับ ไปวิ่งไปลูดนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดนะครับก็เข้าที่กิจเนาะเข้าทั้ง0ทั้ง9เลยครับ ส่วนการหลุดนะครับ เรามาดูพิเศษนะครับพิเศษก็ผลออกนะครับ86171นะครับออก861กับ71เนาะนะครับก็เข้าที่6นะครับเด่นในสูตร ส่วนตัวเจาะนะครับตัวเจาะไม่เข้านะครับ ครับมาดูพิเศษปกตินะครับปกติผลออก025 93เนาะ ก็เข้าตัวเน้นนะครับเข้าที่2วิ่งลูดกับเด่นในสูตร ส่วนตัวเจาะก็พลาดไปแต้มหนึ่ง ครับ2ก็พลาดไปแต้มหนึ่ง2แต้มนะครับ2593เนาะ ส่วน3ตัวก็มาตรงๆเลยหลักร้อยหลักสิบ ผิดแค่ตัวนี้ตัวเดียว นะครับสำหรับฮานอยปกตินะครับวิ่งโลดเข้าที่2นะครับ พิเศษเข้าที่6นะครับ เรามาดู VIP ออก439เนาะ439 95วันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าใครนำไปวินเข้านะครับ3กับ9ให้96ออก95นะครับให้63ออก39ครับก็ถือว่าเด่นในสูตรหลุดนะครับ ส่วนมาดูแต้มรวมนะครับเรามาดู ฮานอยไหนเข้าบ้างเนาะพิเศษไม่มีนะครับพิเศษหลุด ส่วนปกติเข้าทั้ง วิ่งทั้งลูดเลยเนาะ0กับ9นะครับสำหรับแต้มรวม ส่วน VIP ก็มา9นะครับ มา9วิ่งลูดนะครับเข้าหมดนะครับส่วน เด็กเบิ้ลนะครับจะจับเข้ากันก็เข้านะครับส่วนวินก็เข้านะครับ95 ครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ แต้มรวมนะครับเข้าวิ่งโลดนะครับทั้ง3นอยเลยเนาะไอ้2นอยนะครับ ฮานอย ปกติกับฮานอย VIP นะครับสำหรับแต้มรวม ส่วนเด่นในสูตรนะครับเด่นในสูตรก็เข้าพิเศษปกติเนาะ VIP หลุดนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับในวันที่ 20 นะครับสำหรับแนวทางฮานอยนะครับ ครับแนวทางฮานอยเนาะ เรามาดู พิเศษ วันนี้ผมให้ที่2กับ5นะครับ จับให้4ชุด 2 6 2 7 5 1 5 0 3ตัวผมจับให้ตัวเดียวนะครับ0 2 6 น้อย มาดูปกติให้6กับ9 แล้วเจาะให้4ชุด63 69 90แล้วก็92ผมเน้นในที่9นะครับ9ก็มี9 90 92 96เนาะ ก็เน้นที่96กับ92 96กับ90อ่ะ3ตัวก็ตามนี้เลยนะครับจับชุดเดียวนะครับ มาดู VIP กันนะครับ VIP ให้เด่นที่0กับ3 03 04 31ก็36 3ตัวจับไปที่930ผมเน้นในที่0นะครับ แต้มรวมนะครับ3นอย ใครจะนำไปวิ่งลูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดก็ได้นะครับ ให้ลูดที่2กับ0ลูดที่2กับ0เนาะ สุวิน67204 แต่สมาชิกนะครับถ้าท่านสังเกตเนาะส่วนใหญ่นะครับ เลขเบิ้ลนะจะเข้ากันจะเข้าคู่กันนะครับ อย่าง62 60 20ระวังนะครับ ก็ให้แค่นี้เนาะส่วน ตัวเดียวนะครับเล่น3น้อยก็ระวัง62ครับ62ครับสำหรับแนวทางในวันนี้ก็มีแค่นี้เนาะนะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับก็ท้ายนี้นะครับก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่20 เดือน 8นะครับพ.ศ. 2567นะครับขอให้โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ